ฮัลโหลเครื่องบิน มึงไม่เห็นกูอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล What ไม่เห็นกูได้ไงวะ โอเค ผมก็กราบสวัสดีครับผมนึงชมท่านด้วยครับผมนี่ก็ เดี๋ยวก็มาอยู่ในเกมรัด ไปทุยรัดดีออนเออบ้าแหละไม่ใช่นะครับผมมัน Survival on ละ on เลสหรือ on รัดก็ไม่รู้ on รัดเออน่าจะใช่แหละ เออ on รัดนะครับผมก็ อี พี ที่สองกันนะครับผมเดี๋ยว อี พี ที่สองเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้าง ห้องนอนกันดีกว่า เออ เดี๋ยวเรามาสร้างที่นอน ของเราดีกว่า นะครับผม ซึ่ง วันนี้ก็ผ่านมากี่วันก็ไม่รู้ซึ่งกูยังไม่เห็นสลามเลยเชี่ยเกมแม่งหลอกลวงจริงอะ ห้ามจริงเกมมึงไม่มีสลามเลยเหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเกมไม่มีสลามวะดีเอ ไม่มีก็ดีเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวทำการสร้างบ้านหน่อยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเก็บสกอร์แป๊บ โอเค การเอาไม้ค้อนวิเศษ มาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บไอ้นี่ก่อน อืมเก็บเก็บอืมเก็บมาเก็บมา โอเคทำการสร้างนี่กันเลยนะครับผม เราจะสร้างที่ไหนดีทุกคน โอเคเราจะสร้างตรงนี้ ประมาณนี้ อ่า โอเค แล้วตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น ประตู โอเค เอาค้อนพัง แล้วก็ผม โอเคเลย แล้วก็ทำการ คราฟเป็นเจ้านี่มาแล้วก็ เราก็ ใช่ฮะ เราก็ ทำไอ้นี่ โอเค ส่วนด้านหลังนั้นเราจะทำเป็นที่แบบ ส่องวิวทิวทัศน์นะครับผม อ่ะฮะฮะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน ห้องนอนเราใหญ่เกินไปเปล่าวะไม่น่าใหญ่อะเออน่าจะพอดีพอดี โอเคเดี๋ยวการ นี่อ้าวเสือกไม่พอโอเคเดี๋ยว หาเสือก โอเค ทำการฟาร์มเสือก นี่มานี่ โอเค ฟาร์มเสือกเราจะ นี่ โอเคได้มาแล้ว อ่ะลืมบอกไปแล้วก็คือไอ้ ไอ้ท่อน ทุนๆนั่นเป็นที่ลอดสลามซึ่ง ไม่รู้นะมันเอามาทำหาอะไรแม่งไม่มีสลามสักตัว คือ ไอ้ทุ่นลอยน้ำมัน อ่าลืมลืมพาทุกคนไปชมอีกอย่างนี่ก็คือตู้ปลาของเรานะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเอาปลาออกมาให้หมดเลยดีกว่าทุกคน เราจะเอาปลานั้นมาไว้ในบ้านบ้านของเรานะครับโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวทำการให้ไม่ใช่ห้องนอนของเรานะครับผม โอเคเดี๋ยว ไม่ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเราสร้าง สร้างขึ้นมาอีกกันดีกว่าส่วนไอ้นี่ แกมเป็นเสบียงของข้านะครับแกมเป็นเสบียง โอ้โห ไม่ต้องว่าเสบียงเลยฮะ เนี่ยไอ้ปลาสองตัวนี้ตอนไหนกูจะกินได้ ดูหลอดคะดูหลอดอาหารกู ด้านซ้ายบน ดู ไอ้เหี้ย หิวจนท้องใจแทบจะขาด อือหือ ชีวิตเป็นรันทด เดี๋ยว โอ้โห โอเคเดี๋ยวทำการ นั่นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเร่งความเร็วขึ้นวิดีโอเลยดีกว่า ที่การฟาร์มของเรา โอเคเร่งดีกว่านะ อ่าโอเค เราจะทำการสร้างบ้านบนแพของเรากันเลยนะครับผม โอเคตรงนี้เราจะทำการ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ โอเคไม่พอฮะ อีกกี่อันเนี่ยน่าจะประมาณสักสอง ไม่สองก็สาม โอเค <laughs> เอ้ย โคตรเหนื่อย เอ้ย โอเค ได้มาสิบเอ็ดอัน การสร้างต่อ ใช้ประมาณสามอันโอ้โหไอ้เชี่ยมึงใช้ เชือกเยอะจังหวะ ไอ้หน้าต่างเวียนเนี่ย แม่งกูไม่ทำแล้วหน้าต่างโอเค ประมาณนี้พอ ว่ากูผมก่อน นี่ดิพิมพ์แม่ง โอเคเดี๋ยว กัดทำลายทีมแล้วก็ เอา สร้างใหม่ ทำไอ้นี่ สองแล้วก็ เอออันนี้เป็น หน้าต่างแล้วกัน ไม่ดิ เออใช่ใช่ใช่ โอเคได้แล้ว อันนี้ก็เป็น โอเคใกล้เสร็จแล้วโอเคไม่พอ ขาดอีกสี่ ขาดอีกสี่อัน ขาดอีกเยอะเลยอ่ะไม่ใช่แค่สี่อ่ะ แล้วแม่งกล่องแบบนี้ก็ลอยมาเยอะชิบหายดูดิทุกคน แล้วแม่งตะขอดูดิ โยนถึงแค่นี้ โห เริ่มน้อยใจเกมแล้วนะ โอเค โอเคมาแล้ว ลอยมาแล้วหนึ่งอัน สอง สวยงาม มันได้แค่ทีละสองก็เอาวะ ตอนนี้ ได้ได้แจ็คพอตได้มาสาม เดี๋ยวรอมันลอยมาสองกล่องอะ ส่วนไอ้นี่ปล่อยให้มันไหลไป เราจะไม่เอาเราจะเอาแค่กล่องเป็นแบบสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้ โอเค ทำการคราฟเชือกมา ได้มาแค่แปด ไม่น่าพอ โอเค เฮ้ยเสียงเสียงด้วยเสียงเครื่องบินฮัลโหล มึงไม่เห็นกูจริงอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เหี้ย นี่ ฮัลโหล เกมบอก แกไม่ได้ต้องรับความช่วยเหลือ เกมซะจะจบเร็วเกินไปถ้าแกได้รับความช่วยเหลือ ใส่ดิ เชือกต่อ ได้มาสามโอเค รวมเป็นสิบสอง แล้วก็ การ ครับไอ้เจ้านี่ โอ้ย แต่ยังต้องมาแยก ชิ้นส่วนด้วยเนี่ย นี่นะ โอเค มานี่เลย อ่า ได้มาแล้ว อันนี้ก็คราฟมาอีกสองเป็นหก ไม่ใช่ไม่พอ เอ้ยโอเคสองอันนั้นน่าจะลอยไปหรือลอยมาวะนะ โอ้ไม่ถึงอีก โคตรเซ็ง แม่งตัวละครก็โง่เที่ยวว่ายน้ำไม่เป็น อะไรวะ นี่นะ มันจะลอยมาหรือเอ้ยลอยมานี่ว่าไม่ได้ลอยไป ลอยมาหาเราเนี่ยโอ้โหไม่ถึง โอ้โห มันไม่ได้ลอยมาหาเราอ่ะมันลอยไปอ่ะมันลอยผ่านหน้าเราไปเลยเนี่ย อะไรอยู่วะ นี่นะ อ่าฮะ ดึงมา โอเคน่าจะเสร็จแล้ว เอาค้อนมานี่เลย แล้วก็โอเค แม่งได้แค่สองอัน เราขาดเชือกอีกหกอันทุกคน โอ้ ขาดเชือกอีกหกอัน โอ้ยโทษที ขาดเชือกอีกหกอันโอเคได้มาแล้วหนึ่งอัน โอเคได้เชือกให้ได้ไม้มาสี่สวยงาม เอ้ย ติดอะไรวะน่ะ อะไรวะ เอาของมาไม่ได้คนตรงนั้น นี่แล้วเราก็จะดึงสองอันนั้นมา โอเคได้มาเท่าไหร่ สิบเอ็ดสวยงาม พอแล้ว บ้านไงที่นอน ที่พักของเราก็ใกล้เสร็จแล้วทุกคน อุ๊ย อันนี้พังค้อน <laughs> ค้อนการสิทธิ์ของเราพัง เอ้ยเบ็ดเหรอ เบ็ดอัปเกรดดีกว่าเดี๋ยวเรา นั่นดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว เอาหลังคาทำได้ไหม เดี๋ยวดูหน่อยดิ ไม่มีฮะ มีหรือไม่มีก็ไม่รู้ละ ส่วนนี้ก็คือเรือนะฮะ โอเค เสร็จแล้วที่เหลือก็เอาครับที่นอน ที่นอน โอเค ที่นอนเราจะ ตั้งไว้ที่ไหนดี เออ อืม โอเค ได้แล้ว คราวนี้ก็โอ้โห ใหญ่จังวะ ห้องนอนหรือห้องอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวทำการ คราฟไอ้เจ้านี่มาเลยแล้วกัน ตู้ปลาของเรานั่นเอง โอเค ขาดใบไม้สี่ นี่ด้านหน้าเราเนี่ยได้มาแล้วนะ เชื่อผมไหมว่าจะได้สี่ สี่อันเลยอะ นั่นไงสาม โคตรสี่ <laughs> โอเคได้ละ โอเค ชึบ นี่ติงมา โอเค ทำการคราฟตู้ปลาแล้วก็คราฟไอ้เจ้านั่นเอาเจ้านี่มาก่อน โอเคแล้วก็ทำการคราฟตู้ปลา นี่แล้วก็เอาไปไว้ในบ้านของเรา อ่า อืมแล้วก็ทำการไปตักน้ำทะเลกันเลยทุกคน โอเคทำการตักน้ำทะเล มาใส่ปลา โอเค แล้วก็ เอาน้ำมาตักใส่อืม ให้เต็ม โอ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ปิดการแจ้งเตือนแป๊บลืมปิด โทษทีทุกคน อืม ทุกก็เอามาอีกสองหรือสามถัง โอเคแล้วก็คราวนี้เราก็จะตกปลา อืม ยังยังไม่เต็ม <laughs> ยังไม่เต็มหรือว่าเต็มแล้ว โอเค เต็มหรือยัง อ๋อเต็มแล้วโอเค งั้นก็ไปรดน้ำต้นไม้ <laughs> เอาน้ำเค็มมารดเติมต้นไม้นะครับ ผมอ่าโอเค เอาน้ำเค็มมันมารดเดี๋ยวเรากันครับไอ้เจ้า ที่ตกปลาอันใหม่มาเลยดีกว่า เอาของ กระเป๋าเต็มเหรอ เอาเดี๋ยวนะ เราคราฟเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะเราไม่ได้คราฟเยอะขนาดนั้นนี่ แสดงว่าผมน่าจะกดผิดไปทุกคน เออน่าจะใช่อะ โอ้โห ไปเลยไป ตกน้ำไปนู่น <laughs> เดี๋ยวผมเกินครับ ตกปลา โอ้ my god ขาดเสือก โอเคได้มาแล้วน่าจะครบแล้ว นี่ มานี่เลย ครับเสือกแป๊บ ได้มาสี่อัน โอเคได้แล้ว ที่ตกปลาอันแบบใหม่ ที่ตกปลาอัปเกรดยังไงเลยอัปเกรด อ่าเป็นยังไงวะ เหมือนเดิมนี่เฮ้ยเฮ้ย ได้ ได้ปลาอะไรวะ อืมโอ้โหปลาปลาอะไรวะ ตัวเหมือนตัวใหญ่มากเลย แต่เราต้องการปลาส้ม <laughs> ลอง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย อืมโอ้โหไม่ใช่ปลาส้ม แสดงว่าเป็ดพันธุ์นี้เดี๋ยวนะ ขอเก็บของก่อน น่ะ ลอยผ่านหน้าผ่านตา โอ้โห สาลาย <laughs> โอ้โห อืมอุ้ยปลานี่สวย โอเค เอาการเอาไปไว้ในตู้ปลาของเราดีกว่า โอเคเดี๋ยวเอาการเอาปลาโห ปลาตัวเล็กมากเลย โอ้โห นึกว่าจะตัวจะใหญ่ อะไรวะเดี๋ยวทำการ ย้ายปลาส้มของเรามา เออนี่ไงปลาปักเป้าเออใช่ โอ้ย เอ้ยจับปลาปักเป้ามา มาด้วย นี่เอาปลาปักเป้าใจมันไว้นี่ อืม แล้วก็ ปลาส้มแล้วก็ปลาเหลืองเอ้ย อ้าวไม่มีปลาเหลืองวะ น่าสงสาร โอเค เอาโอเค เสร็จกันสิ้นกันสักทีครับ โคตรเหนื่อย เอาแล้วครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ จินก็ขอขออวยพรให้ทุกคนแข็งแรงกันในวันสงกรานต์นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกันในวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็ขอตัวลากันก่อนกดไลค์ผมด้วยแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับผม